อะ จักราพิฆาตนี้คือการพยากรณ์ของสันเขาเหนือที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมันสมบูรณ์ได้ด้วยการอุทิศตนถึง20 ปีของข้า ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าข้าแล้ว จักราทองคำคู่นี้ อะไรกัน นี่คือเหตุผลที่ตระกูลม่อหยงต้องการทองคำนั่นงั้นสินะ เป็นแบบนี้ได้ยังไง เจ้าเป็นคนขโมยทองคำในเปิ่งซีเหรอ เพียงเพื่อจะสร้างของเด็กเล่นแบบนี้ เป็นเวลา20 ปีที่เจ้าสังเวยคนเหล่านั้นทั้งหมด ไร้สาระสิ้นดี พลังไร้เทียมทาน เจ้าไม่มีวันที่จะได้มันมาหากเจ้ายังต้องพึ่งพาของห่วยๆเช่นนี้ รับไปสิ เพราะข้าไม่ได้ต้องการมันเลย ข้าจะคืนมันกลับให้เจ้า ยะ ยะ เวนเอ้ย เป็นไปไม่ได้ มันก็แค่การปะทะกันของลมปราณ เจ้าคือผู้นำของตระกูลม่อหยง อย่าทำตัวขายขี้หน้าสิ ไอ้บัดซบ ข้ามั่นใจว่าผู้คนมากมายที่ต้องมาเสียชีวิตจากสิ่งเลวร้ายที่เจ้าทำมาไม่น้อย เพราะฉะนั้น จงอย่าคิดว่าจะได้ตายอย่างสบาย ความแค้นของชาวโครยอที่จะต้องมาตายเพราะเจ้า ข้าจะให้เจ้าได้สัมผัสถึงน้ำหนักของความเจ็บปวดแร้งแค้นนั้น เจ้าลูกหมาจอมอวดดี เจ้าดูถูกม่อหยงตงชอนผู้นี้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมงี่เง่า ด้วยวรยุทธ์สันเขาเหนือที่ยิ่งใหญ่และจักราพิฆาตคู่นี้ เจ้าคิดหรือว่าเจ้าจะสังหารข้าได้เหรอ เจ้าบอกว่าเล่ห์เหลี่ยมงี่เง่างั้นหรือ เจ้าบังอาจมาเปรียบเทียบพลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์เป็นเล่ห์เหลี่ยมงี่เง่า เจ้ากล้าใช้วรยุทธ์ที่ไม่มีใครรู้จัก ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็น ถึงพลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ที่เจ้าดูถูกว่าเป็นเล่ห์เหลี่ยม อะ ไอเด็กบัดซบ ยะ บัดซบเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเชื่อมั่นเล่ห์เหลี่ยมกระจอกของเจ้ามากไป อ่ะ ร่างเงาที่ยังหลงเหลืออยู่หรือ ไอ สารเลว ฮึบ มันจะเป็นความเจ็บปวดที่เจ้าจะไม่มีวันลืมได้ลงเชียวละ พลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ 10 นิ้วพิฆาต
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy.
อะ
Think that it was meant to be.
วะ
Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
พลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ ปราณอัศนีบาต
Fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas.